ตอนนี้เรากำลังจะ
ไหนข้าว
ทานอาหารเช้านะคะทุกคน
นั่นล่ะ โอ้จะเสียบแล้ววะ
นี่พี่มุกมีอะไรมั่ง อาหารเช้าของเรา
ข้าวต้มมีแซนด์วิชมีกาแฟมี โอวัลตินมีไข่ดาว
อ๋อ มีไข่ดาวด้วย พี่มุกก็จะกินข้าวต้มใช่ไหม พ่อมนกินขนมปัง
กินแซนด์วิช
ขนมปังกับแซนด์วิช ตักเลย
เอาโยขึ้นไปมันยังบ่เหี่ย
เขาก็จะมีบริการอาหารตอนเช้านะคะทุกคน นี่ก็จะมาแบบนี้ นี่เป็นซุ้ม เป็นซุ้มแบบนี้เลย พอเดินลงมาจากห้องก็ลงมาเลย กินเลย กินเลยนะคะทุกคน เราต้องขออนุญาตทานข้าวเช้าก่อนนะคะทุกคน
ช่วงไง ไอ้หมูช่วงไง
สวัสดีค่ะทุกคน คือตอนเช้า
เจอนี่แล้ว
ควัดออกปากไปพี่ดอก
อืม
อ่ะ มันกับมันไม่ได้หนาวปานใดเลยแต่ว่าควัดออกปากคุณ เห็นบ่ก็เห็นเขาต้องกลับไปหา
เปิดที่นี่
ทันสไลด์เห็นไอออกไหม
ไม่รู้สิ
เห็นบ่หากันนะ
กินข้าวแล้วลงไปตัดอ้อย
โอ้
เออเห็น
โห
โอ้ข้าวโพด
เห็นเห็น <laughs> เออมันเห็นมันเห็นเห็นเห็นไอออก
ควรออกปาก
ควัดออกทวนๆเลย คือมัน
แม่ อันนี้เขาปรุงให้อยู่ได้ไหมวะ
ใช่
แม่น
กาแฟ
เอาสองจ้องเลยของพ่อหมอ
โอ้ยซ่องเดียวกับพ่อละมั้ง <laughs> ควัดออกปากทวนๆไหมพี่น้อง โอ้ตาย พี่มูได้ของเล่น <laughs> เขาเอาไว้ถ่ายรูป เอาไปยืนดีๆเดี๋ยวแม่ดีให้
เอามาคือบ้าเหมือนกัน
หนาวไหมพี่มุ หนาวไหม
ไม่
ไม่หนาวแต่ทำไมควันออกปากท่วนๆเลย ฮะ ไม่กลัวตกสิ กลัวตกบ่ กลัว
ไฮ
อากาศดีบ่
ยูนี่ยูนี่
โอ้โห พี่มูชอบมากเลยนะคะทุกคน
วันอาทิตย์จะกลับ ถ้ามาวันอาทิตย์จะกลับ
<laughs>
บ้าวันมาจะไปเวทไป
หันมามีหันหน้ามา มีของเล่นให้พี่มูด้วยนะคะทุกคน มีของเล่นให้พี่มูด้วย ดูสิ ชอบมากเลย พี่มูตาชอบมากเลยนะเนี่ย ไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะทุกคน อากาศดีมากไหมพี่มู
ดีมากของหมาของหมาของหมาของ